อีกตัวหนึ่งต้น Annihilation ของเราบ้างต้นพีเดเกิดแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนใส่หนักครับผมแบบนี้ผมตัวดำเหรอเป็นเด็กดำโอ้โหนี่ครับผมแล้วโดนแล้วเรา warp กลับเลยครับผมพีเดเตอร์โดดกลับมาแต่ว่าเราไปแล้วครับผมไม่ไง เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนอื้อหือไกลนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กันในรายการที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมใครบอกชอบวะ นั่นแหละครับผมกับรายการ อวตารกุมีครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามากับฮีโร่อย่าง Rampage ครับผมกับผมอเล็กซักครับผมรับมาทีมยาคุณต้นฮะ คือต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยเจอวอร์บีดมากลางนะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เกินไปแปลกใหม่เกินไปแปลกใหม่เกินไปเอาแล้วเจ็บเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บไม่เจ็บไม่จนแม่ โอ้โหไม่เอาต่อวะ
มันวิ่งหนีอะ
รองเท้าก็มีฮะ
เออ คือมันวิ่งหนีไง เรา
เรามีรองเท้า
ขี้เกียจตาม
อือ
เออ รู้แล้ว
อือ อีอย่าไปหยองมันเด้อย่าไปหยอง หามัน ไม่ตายครับผมคำนวณดีๆนะไม่ตายครับผม น่าจะไม่ตายนี่ครับผมเฉาะหนึ่งทีเฉาะไปเฉาะมาเฉาะกลับไม่โกอื้อหือไม่ขะไม่สู้ ไม่ลองหน่อยเราเจ็บเจ็บเจ็บเริ่มเริ่มสะดุ้งสะดุ้งเฮือกเอาหนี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 ฮันนั่นแน่ สะดุ้งเฮือกไปหนึ่งทีครับผมช็อตนี้ฮะ อือ เราเก็บไปก่อนนะผมตอนนี้กุมความได้เปรียบมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งนิดนึงครับผมไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังได้เปรียบนะฮะ ซึ่งนี่โอ้โหถึงขั้นต้องแก้วอร์ดกันเลยทีเดียวเชียวฮะ อ่ะซึ่งวันนี้นะครับผมมันถึงเวลาแล้วที่เราจะเอา Rampage นะครับผมที่ถูกปิดผนึกนะฮะใน เรียกว่าอยู่ในกลุ่มมานานครับผมวันนี้เราจะเอามาเฉิดฉายกับทุกคนได้ชมนะฮะเพราะว่า Rampage ตัวนี้นะครับผมมันเป็น Rampage ที่เปิดขายครั้งแรก เมื่อไหร่ต้น
ประมาณ สองพันสิบสี่ อะ หรือว่าประมาณ ห้า ปีที่แล้วเลยครับ พฤษภาคมเนาะ คือนานมาก
พร้อมลุงพร้อมลุงอ่ะบอกเลยพร้อมลุงฮะอยู่พร้อมลุงครับผมอยู่มานานนะ
เออลุง แต่ตัวนี้ไม่ออกไง ก็เหมือนลุงเหมือนกัน เออ ไม่มีปิดขายครับผมก็คือตก
ลุงอะไรกูพูดถึงลุงสมลุงลุงเปรมชัยนะ
อะ
เอาเอาไม่รอดอ๋อไม่ไม่รอดเหมือนกันนะ
เอ้ยเป็นไหนไม่มีไม่รอดเหมือนกัน มึงตาย ตายคู่
<laughs>
บอกเลย หมายถึงลุงสมรักเนี่ยเออร้านข้าวมันไก่ไง
เออใช่ใช่
ร้านเขาขายดี
เออนี่นี่ไงจัด Rampage ก่อนไอ้ขออภัยจัดพีเดก่อนแล้วกระโดดย้อนกลับมาทุบหนึ่งทีเพื่อนไม่เข้ากันเลยทีเดียวเชียวไม่เข้าไม่เป็นไรเราเราคนเราคนเดียวก็เกินพอครับผม เพื่อนเขาจะแบบว่าไม่เอาแล้วกูมาคนเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับมัน มันเท่ยังไงหรือว่ามันมันเก่าอ่ะเพราะมันมันเก่ามันก็ไม่ค่อยเท่นะคุณผู้ชมสกง skill อะไรเงี้ย interface มันไม่เปลี่ยนนะ
เออ คือของ ของดีอะ ของล้ำค่ามันมานานแล้วเว้ย
เอ
มันต้องแบบว่า
อ
อาจจะล้ำค่าได้คืออวตาร
มานานที่มันเป็นเหมือนที่มันเอาไว้ใช้ skill ใช่ไหมมานาน
เออมันมานานไอ้ชิบหายโอ้โห
โอ้ โอ้ย
แล้วทีมกูฮุกแบบนี้ อือหือ ตัวใครตัวมัน
อ่ะว่าไปต่อจะพูดอะไร
อ่ะ <chuckles> ก็คือไออวตารตัวเนี้ย มันถูกผลิตมานานแล้ว ห้า ปีก็เมื่อก่อนก็ได้เท่านี้ก็หรูนะนึกออกใช่ไหม คือได้เท่านี้ก็โอเคเลยนะครับผมก็ใครที่อยากได้ตัวนี้มันจะมีเฉพาะในปิงโกะด้วยเป็น holiday นะฮะเป็นตั๋วเป็นกล่องทองซึ่งมีตังก็ซื้อไม่ได้นะก็ต้อง
อืม เฮ้ย
ใช้ดวงนิดนึงก็จังหวะ
มีตังค์ซื้อได้กูเชื่องั้นอะจริงถ้ามีตังค์ซื้อได้ทุกอย่างอะ
เอ้ย
เชื่อกูดิ
ไม่จริงหรอก
ฮะ
<laughs>
เอ้ากูพูดถึง iPhone iPhone
อ๋อเออกูหมายถึงอวตารกลับมาก่อนกลับมาก่อน <chuckles>
ก็ซื้อได้ เอ อ ช่วงนี้ยิ่งต้องช่วงนี้ยิ่งยิ่งแต่เอียออกอยู่นะแต่เอียออกนะ แต่เอียนี่คือหมายถึงเอาเอามือไปจับที่หูนะคุณผู้ชมอย่าไปคิดมากนะ เรามาแล้วช็อตนี้เราวิ่งแล้วครับผมวิ่งเปปเปิลฮะเรามีในฮาวตามต่อครับผมแต่ว่าเราโอ้โหแม่งกดขวดแม่งเอ้ยยกเราลอยหนึ่งทีแล้วทุบหนึ่งทีผมเราเดินออกมาก่อนครับผมแล้ว ulti ไม่ ulti ด้วยฮะช็อตนี้ครับ
เออเปลืองให้เพื่อนเขาจัดการ
ulti ไปเถอะเพื่อนเขาหนีเอาไปจะตายแล้วเนี่ยดูดิเนี่ย ในฮาวจะตายแล้ว
เดโวเลือดเต็มเนี่ยงงเหมือนกันโอ้โห คือมันเปลืองไว้แล้วกับว่าจะไว้ได้คิวเลยไอ้นี่ไงวอลปีตรงกลาง
โอ
ตัวฆ่ายาก
้
Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอาครับผมเรามาดูฮีโร่หน่อยดีกว่าครับผมซึ่งฮีโร่นะฮะก็มีเป็นวอลพีดครับผมอีกทีนึงเนาะมีเป็นพีเดเตอร์นี่คือสอง carry นะครับผมมีเดอะดาร์กเลดี้โอ้สามนะครับผมโอ้เชลช็อคโอ้สี่ครับผม เยอะเกิน แล้วมีเพียงแค่เปปเปิลตัวเดียวนะครับผมที่เป็นตัวเดินเกมช่วงต้นเกมนะฮะแล้วอีกทีมหนึ่งทีมเราเนาะก็มี carry เยอะเหมือนกันนะครับมีหลอดครับผมเรเวนอร์นะไนท์ฮาวครับผมเดเวลเลอร์ก็ถือว่าก็คือ carry แบบมันไม่สุดสักตัวนะทีมเรา มีสุดก็คือเรเวนอร์กับไนท์ฮาวนะครับผมแต่ที่เหลือคือเป็นแบบ เป็นตัวที่เป็น mini mini carry ครับผม มันเป็นมินิยังไงวะมันต้องเป็น
เออ เอ้ยเป็นแทง
semi ดิเออ
เออ มินิแปลกๆนะฟัง
ไปเรามาแล้วฮะมาเป็น โลบล็อกซ์ครับผม โลบ็อกซ์ชิ้นแรกเลยนะฮะเพราะว่า ทำไมตัวมันกระโหลกจังวะ <laughs> มันเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งตัว
มันมันคล้ายๆร่างสงกรานต์ไว้ร่างที่มันถือเอ่อกระบอกน้ำไปเติมน้ำให้แม่แต่นี้มันเป็นแบบว่าเหมือนถือ
สงกรานต์ปะ
ป่องเหมือนไฟแดงป่ะไฟจราจรนะเออขโมยมาใช่ใช่ใช่
เออไฟแดง เฮ้ย เอาฮะช็อตนี้ผมโอ้โหฮุกมาแล้วฮะแล้วโดน stun เองครับผมช็อตนี้เพเดโวกำลังจะโดนแต่ว่าเราวิ่งมาแล้วครับผมวิ่งมาไกลมีมาจากมาเก๊ามาไกลเลยมาเก๊าช็อตนี้ทุบหนึ่งทีแล้วก็ทุบหนึ่งทีผมเก็บไปได้โดยพีเดเตอร์ฮะพีเตอร์ละลายไปแล้วแล้วโยนยกลอยถึงที่เราถนัดเลยอะไรนี่กลับมาก่อนย้อนย้อนสอนมาก่อนเพื่อนแล้วเก็บไปหนึ่งครับผมช็อตนี้ฮะ จังหวะมันจะเหมาะเจาะอะไรกันขนาดนี้เดอะดาร์กมันอยากกันโอ้ กูอยากรู้ทีมมึงซื้อมาเท่าไหร่
แบบกูบอกเลยโคตร top form วันเนี้ยไม่ตั้งแต่ตรงกลางแล้ว กูได้ยินได้ยินไอ้นี่เว้ยหลอดซอฟลิสบ่นก็คิดว่าจะไม่มีอะไรหรอกแต่พอเจอเองกับตัวแล้วแม่งมาเจอสองสามรอบติดนี่ก็ไม่ใช่นะไม่โอเคเท่าไหร่นะ
เออ
คืออารมณ์เหมือนเบเฮฟตันผิดทางเพื่อนอะแต่นี่มันจะหนักกว่านะเพราะ hook เพื่อนมานะแนะนำว่าถ้า hook ไม่แม่นนะซื้อ พี เค ผมวิ่งก็กัดอย่างเดียว
ใช่แล้วค่อยฮัก
<laughs> สำหรับใครที่เพิ่งเพิ่งหัดเล่นนะ
แล้วค่อยฮุก แล้วค่อยฮุกเนาะฮุกแบบผิดจังหวะตอนคิวอะไรอย่างเงี้ยได้ฮะ
ใช่ใช่ฮุกไม่โดนดีกว่าฮุกเพื่อนด้วยครับจริงๆนะ
<laughs> เอาครับผมเอาฮะเรามาดูกันต่อดีกว่าผมเกมนี้นะเราก็จะคือ เราไม่ได้สู้ได้นะคุณผู้ชมดูฮีโร่ครับผม เอาอาจจะดูเหมือนดูสู้ได้นะแต่ว่าตอนนี้สกอร์เนี่ย
เฮ้ยบ้านคือบ้านเราไปหมดแล้วเว้ย
เออดิ ใช่กลางก็เสียไปแล้วฮะล่างก็กำลังจะเสียป้อมสองด้วยฮะ นี่เราจะเอาต่อที่เดิมนะครับผม เราพยายามกดดันหนักครับผมกดดันหนักแล้วฮุกมาแล้วครับผมโอ้โหไปเบิร์นช็อตนี้ครับผมเรามาสามเหมือนกันอือหือเราโดนยกลอยอย่างทีแล้วนี่ครับผมทุบไปฮะแล้วโอ้โหหอยเปิด ulti ครับผมแล้วทุบหลอดเซลฟี่ไปแล้วต้องหนีออกมาก่อนฮะโอ้แล้วติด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 เออเฮ้ยไม่ไหวแล้วครับผมนี่ผมล็อกหนึ่งทีแล้วทุบโดนยกลอยหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยครับผมจอดนี้จุกอยู่นี่ครับผมโดนไปเปิ้ลโอ้โหเจ็บไปได้หนึ่งตัว เอาแล้วเหลา เอาแล้วเหลาพีเดก็ฆ่าได้แต่ในฮาวฆ่าพีเดคืนนะผม เฮ้ย
One of your structures is under attack.
เกิดอะไรขึ้นนะผมตอนนี้ ทำไมข้างบนนี่มันเดือดอะไรกันขนาดนั้น โอ้ย ไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับผม เฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าไว้ต้นสู้ๆเว้ย
เออนี่กูทำมาเป็น carry แล้วเดี๋ยวจะสู้พีเดไม่ไหวก็เลยเอามาเป็น
เอาครับผม ออกมาเป็นทางด้านของมือฟาร์มนะฮะหรือว่า
มือฟาร์ม นะ
item ที่ช่วยในการเวลาที่เราตี creep ครับผมเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นนะฮะ ไป วิ่งมาแล้วเข้าประชิดตัวครับผมนี่ครับขอแต่เนื้อต้องตัวหนึ่งทีแล้วก็ซัดหอยครับผมเราเลือกหอยเลยเรายังไงก็ต้องให้ความสำคัญกับตัวนี้ไปก่อนนะครับผมแหมมีวันนี้ได้เพราะหอยให้นะครับผมไม่ใช่แล้วเราคิวหอยไงเราก็ได้ได้ของ item มาเอออย่าไปคิดมากครับผมกูจะบอกว่ากูไม่ได้คิดเลยมึงคนเดียวเลยแล้วเปเปิล stun สวยโอ้โหพีเดรอดตายด้วยครับผมแล้วก็ทุบเปเปิลมามาสักหน่อยดีกว่าปะสักหน่อยดีกว่าปะสักหน่อยดีกว่าปะไปไหนแล้วครับนี่ครับโอ้โหฮุกเพื่อนอีกแล้ว
Nemesis.
อื้อค่อยๆฟาร์มกันไปครับผมตอนนี้ฮะ นี่เราพยายามกดดันหนักนะเพราะว่า carry อีกทีนึงเขาก็เยอะครับผม และตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่แบบ hard carry ที่ไปต่อกรกับพีเดเตอร์อ้าว
โอ้โห cooldown ว่ะ
โอ้โห
ติด cooldown
เสียดายครับผมแม่นิดนิดเดียวจริงๆนะ
เออเดี๋ยวมาอธิบาย skill วันนี้นึงดีกว่า
One of your structures is under attack.
เนาะ สำหรับตัว Rampage ที่ถูกปรับมาใหม่ใน patch นี้นะให้เหมือนโดน nerf ไปเยอะพอสมควรเลยนะ สำหรับ skill หนึ่งนะฮะเป็น skill ล็อกครับผมอันนี้ก็ล็อกไปเสร็จมันจะ stun อีกทีมหนึ่งเหมือนของเดิมเลยฮะส่วน skill สองเป็น skill วิ่งเร็วนะฮะ อันนี้จะทำให้เราวิ่งเร็วแล้วก็ดับได้รับ damage ด้วย ถ้าเรายิ่งวิ่งเร็วเนี่ยจะยิ่งตีแรงนะแป๊บนึงทีมกูก็จะบวก
อ่ะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะสักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว dark สักหน่อยดีกว่าแล้วนี่ผมหลอดเซลฟี่มาแล้วตบไปหนึ่งแล้วฮะเอาเดี๋ยวเราล่าต่อครับผมไม่รอแล้วนะไปไหนแล้วพีเดเตอร์โอ้โหตัวตัวแข็งเลยครับผมช็อตนี้ครับผมตัวดำเหรอเป็นเด็กดำโอ้โหนี่ครับผมแล้วโดนแล้วเรา warp กลับเลยครับผมพีเดเตอร์โดดกลับมาแต่ว่าเราไปแล้วครับผมไม่ไง รู้ทันไงรู้ทันไงมือไวใจเร็วแล้ว เพื่อนบอกว่าชิบหายแล้วกูล่ะ <laughs> กูล่ะ เอ้ยเรามาใหม่เว้ยเรามาใหม่อ่าไปแล้วครับผมตัวนี้ฮะพีเดน่าจะรอดยากนะครับผมแม่ตีเอาเลือดว่ะครับผม โอ้โห เฮ้ย
น่าจะเปาะจอเจาะพอดีดอกเดียวนะฮะรู้เรื่องเลยอันนี้
ใช่ รู้เหลืองอันแน่เด็กมันเอาเหลืองไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเอาอีกแล้ววะมันนัวจังวะ
อือหือ
รัวมากอ่ะ
เปเปิลด้วยนะแล้วแบบดูว่าผมเลเวนอร์ทุบเปเปิลนะผมเอ้ยขออภัยเปเปิลทุบเลเวนอร์ผมราคาไปได้ครับส่วนเราก็มามาเหมือน <laughs> มาแบบคนเงาเงา นี่ครับผมแล้วก็ล่ามันเลยแล้วทุบเก็บไปหนึ่งตัวแล้วเปเปิลทำอะไรเพื่อนมาน้ำหมดแล้วก็อย่างนี้ก็ต้องมอบหรือเปล่าล่ะครับผมนี่ครับเก็บไปได้โดยในฮาวฮะ อือหือ
เออ มา ต่อ skill กันนิดนึง skill สามเมื่อกี้ยังไม่จบนะ skill สามเป็น skill ตีเวลาตีธรรมดาเนี่ยมันจะได้ดามได้รับ damage แรงขึ้นเนาะสังเกตมี cooldown อยู่นะแต่ว่า patch ที่แล้วอ่ะมันเป็น stun patch นี้ปรับมาเป็นให้ slow เฉยๆนะซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าส่วน skill หนึ่งไอ้ skill สองทำไมนะปกติตอนแรกมัน
skill สองอ่ะปกติจะมีหลอดหลอดด้านล่างเป็นบาร์โค้ดสีขาวเห็นปะ
อ่าฮะ
มันจะทำให้เราได้รับเลือดแต่ patch เนี้ยมันจะเอาออกไปแล้วเป็นเพิ่ม damage แทนนะยิ่งเราวิ่งเร็วเราก็ได้รับ
ตอนแรกเป็นเกราะ
damage เพิ่มมากขึ้นอ่าแล้วส่วน
ตอนแรกเป็นเกราะถูกไหมไม่ตอนแรกเป็นเกราะอ่า
ulti ใช่ใช่ ถูกต้อง
อันติ
ulti ก็เป็นดีดเหมือนเดิมครับผมใช้ของเดิมเลย
อ่าก็คือเวลาที่เรากดใส่ตัวไหนก็ตามนะครับผมเขาจะย้อนกลับมานะฮะในจุดที่มันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเอ่อ ไอตัวแส้ฮะ โอ้โห คล้ายๆกาเดเตอร์แต่มี damage นะแบบย้อนกลับมาอะไรเงี้ยแต่มันไม่ย้อนไกลมากนะฮะ เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า Rampage ตัวนี้จะจัดการกับไอทีมนี้ยังไงนะเพราะว่าถ้าให้ดูรูปเกมนะครับผมกับรูปกูนะรูปกูเนี่ยดูดีมากครับคุณผู้ชมฮะแต่รูปเกมเนี่ยคือค่อนข้างที่จะยับนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ป้อมของเรานี่เสียไปแบบเยอะมากเลยนะ โอ้โห กลายเป็นว่าตอนนี้เราดันป้อมไม่ได้ครับผมแล้ว carry เขากำลังจะฟื้นคืนชีพนะฮะ สักหน่อยปะล่ะเอาบอ มึงเอาบออือมันกิ้งหอยมันกิ้งหอย เฮ้ยเฮ้ยเออมาไกลๆหน่อยแล้วฮุกเราออกไปครับผมช็อตนี้ฮะ อือหือไม่รู้ดีหรือไม่ดีนะครับผมเรา ulti ไปก่อน The Dark Lady แล้วทุบนี่ครับผมเก็บ The Dark Lady ไปได้ครับแล้ว Predator บินมาใส่ในเฮาผมเราก็เก็บหอยกันหนึ่งทีครับผมเอาเดได้มาสองครับผมช็อตนี้ครับผมแล้วอีกหนึ่งแล้วล่ะน่าจะอยู่น่าจะอยู่ยากครับผมเป็นเดลเลอร์คิวไปฮะ แม่มาเป็น ดับไขว้ครับผมคุณผู้ชมฮะ แม่คือดาบไฟนี่มันทำให้เรานั้นวิ่งเร็วแล้วก็ตีถึกด้วยนะหมายถึงว่าถึกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆอันนี้เรามาเอาวิ่งเร็วนะจะได้ได้ damage เยอะๆนะเอาปรับให้เข้ากับ
อืม
patch ที่เขาอัพมาหน่อย
โอ้ป้อมหมดแล้ว
นี่วางมาเพื่อ deny ป้อม
ป้อมหมดแล้ว
ใช่ หมาแม่งถึงถึงแม้ว่าเขาไม่คิวหนีได้นะแต่แบบดันบ้านดีมากนะ
หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมซึ่งอนาคตอาจจะต้องเล่นชังเกิลเฮดไหม เดี๋ยวดูก่อนนะเพราะว่าเขามีเปปเปิลนะ
ทางนั้นเฮมันเจอแค่เชลช็อคกับเป๊ปไงไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อาจจะต้อง ต้องเป็น damage อะเป็น carry อะ
วิงโบไปวิงโบ
คอนสตัน อารมณ์แบบคอนสตันวิงโบเอออย่างเงี้ยดีกว่าถ้าถ้าเราแบบว่าจะคิวนะก็คอนตันดีกว่านะมันแทน
อ่า
skill สามได้ จาก slow ก็เป็น stun ไปเลยเหมือนมาแทนกันนะ
อืมตอนนี้ด้านบนนะครับผมล็อกไว้รอเลยดีกว่านะฮะช็อตนี้ครับผมเราเข้าแล้วเข้าต่อไม่รอแล้วนะแล้วเราล็อก The Dark Lady ก่อนนะครับผมโอ้น่าจะอยู่ยากนะครับผมถึงแม้ว่าเราไปนี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะแต่ว่าเรามาแล้วฮะ อือหือ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่ไหวจะเข้าไม่ไหวจะเคลียร์บอกตามตรงครับผม ไม่ไหวจะเคลียร์ คือกลายเป็นว่าตอนนี้ถามจริงว่าโอกาสชนะเนี่ยเท่าไหร่ <laughs> อยากรู้มากในความเห็น
ห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะเรายังมีไนท์ฮาวอยู่เว้ย เขาก็เล่นดีนะห้าหนึ่งเก้านะไม่ตายเยอะ
เออ อืม แล้วก็มีแต่ว่าทางด้านของ เอ่ออีกฝ่ายหนึ่ง อย่างวอลบีดออกไอ้นี่มามีผลแค่ไหน ฮาคอนเบด
ฮาคอน มีนะทีมเรา strength เยอะก็เขาก็จะตีแรงมาก คือ strength ทั้งทีมเลยทีมเราอะ
ใช่
แต่ตัวเขาก็บางอะนะก็ถ้าเราได้ ulti อะเขาก็น่าจะฆ่าง่ายแต่คงไม่ใช้ ulti ใส่วอลบีหรอกจังหวะบวกจริงๆ
เอาแล้วตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับผมนิดหน่อยนะฮะ คือรู้สึกว่ามันเดือดมากเลยมันมันเล่นยากนะครับผมเราล็อกแล้วฮะตอนนี้เก็บเปเปิลไปก่อนนะไอฮาวเจาะเปเปิลไปแล้วครับผมแล้วเราล็อกมาแล้วนี่ครับผมดีดเรเวนอร์ก่อนเออคือไม่ได้ดีดเรเวนอร์ผม ดีดตัวนี้แล้วกันวอลบีดไปไหนโอ้โหอะไรกันนักหนาแล้วครับผมนี่ครับผมเก็บไปได้ด้วยไนฮาวอีกแล้วฮะโอ้ไนฮาวนี่มันรอเฉาะลาดนี่หว่าแม่ เราเก็บบ้างเนี่ยเห็นป่ะต้นดูชัดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องลาดบ้าง
<chuckles>
ลาดบ้างเนี่ยเห็นเปล่า
โอ้โห
กูบอกแล้วมึงรอ skill หนึ่งอย่างเดียวเลยโคเด็กไปจบจบ
เดี๋ยวเรา
จบจบ
ไม่ใจ ใจเย็นๆแม่มาไม่ใช่ตบเด็กอันนี้เรามาแบบว่า อวตารกูมีต้องฟอร์ทีมนิดนึงไม่งั้นมันจะไม่ไหวไง
มึงบอก มึงบอกเขาว่าคิดดีแล้วเหรอที่ทำแบบนี้ ฮะ
เออ
ให้ตัดสินใจใหม่ว่าจะยังไงถามแค่นี้พอ
ขอขอบ้านคืนก่อนนะนะ
เออพิมพ์ไปเลยพิมพ์ไปเลยบอกว่าคิดดีแล้วเหรอที่มารัดเราแล้วเราจะออกโคเด็กนะ
บ้านคืนก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเลดเกม
แล้วก็ยับทั้งทีมครับผมทีนี้ฮะจบปิดตำนานแล้วครับผม
แพ้
เฮ้ย นี่ เอาครับผมช็อตนี้ครับไนท์ฮาวโดนแล้วฮะเรียบร้อยลงหลุมไปแล้วฮะ อือ ค่อยๆทุบไปเรามาฟาร์มก่อนนะ ซึ่งตอนนี้ครับผมก็พยายามจะฟาร์ม creep ไปก่อนนะเพราะว่า จี พี เอ็ม ของเราเนี่ย คือถามว่าเงินตอนนี้เรารวยไหมก็พอพอพอสมควรนะฮะ จี พี เอ็ม อยู่ที่แปดร้อยสี่สิบนะครับผม ก็ขาดอีกหนึ่งนะฮะตอนนี้ สามสิบเจ็ดแล้วอะออกอะไรดีถามหน่อยได้สามสี่แล้วตอนนี้
เอ่อคอนสตันก่อน คอนสตันน่าจะ work work สุดนะฮะไล่ฆ่าวอร์บีดได้ด้วยจังหวะเขาแปลงร่างอาจจะติด stun แล้วก็ไม่ได้แปลงนะน่าจะตาย
อืม
อีเดนี่ก็เวลาตีเนี่ยเรามี Lord of Fenris อยู่แล้วเขาก็ไม่สามารถดูดเลือดได้นะก็ได้คอนสตันไปคลิปน่าจะช่วยได้เยอะฮะ
เฮ้ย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 หอยหอยหอย ไม่ไหวแล้วครับผมช็อตนี้โอ้โหแล้ววอร์บีดแปลงร่างมาด้วยแล้วเราจะไปหรือเปล่าครับผมแต่ว่ากูมาถึงแล้วยังไงครับผมช็อตนี้ครับผมเราตบเปเปิลก่อนหนึ่งตัวอะไรแล้วหอยอะไรแล้วครับผมหอยอือหือช่วยวอร์บีดก่อนนะครับผมตบวอร์บีดก่อนแล้วกันวอร์บีดไปไหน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 เพื่อนอือหือมันมันกิ้งมันกิ้งมันกิ้งเด็กมันกิ้งนี่ไงทุบหนึ่งทีแล้วอะไรล่ะครับผมอะไรกันนะกันนะเฮ้ยนั่นแหละช่วยกูด้วยนายฮาวเออหือสวยสวยพี่สวยนั่นแหละ อือ ไม่ยืนต่อแล้วครับผมตอนนี้ฮะไปแล้วฮะมาเป็นคอนสตันนะครับผม ถ้ามันไม่วัดคลิกไอ้ไนฮาวหน่อยวะเมื่อกี้ไนฮาวนี่คือถ้าไม่คลิกนี่เราตายเลยนะใช่ไหม
<laughs> ถ้าหันไปตีเมื่อกี้เราได้คิวนะเว้ยแต่เขาอุตส่าห์มาช่วยดีกว่าครั้งหน้าเขาจะไม่กล้าบวกไงเมื่อกี้เขาลังเลนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คือถ้าถ้าสมมติว่าเขาเข้าแล้วไม่คลิกอ่ะ
หมายถึง
ตายทั้งคู่ครับผมบอกเลยฮะยับครับผมแต่เขาเข้าคลิกพอดีไง
อ๋อ เอ้ยเขามีเขามีมีหมอกอยู่นะน่าจะไหวอยู่
ทวินเบด อืม อ่ะ จี พี เอ็ม เก้าร้อยแล้วครับผมขึ้นไปเรื่อยๆนะนี่คือคอนตันเมกานะครับผมเมกานะไม่รู้ว่าเมกาบางนาหรือว่าเมกาอะไรนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาแล้วตอนนี้เริ่มได้ป้อมคืนนะครับผมหลังจากที่โดน โดน เรียกว่าโดนไถนะครับผมเกลี้ยงเลยฮะเกลียนเลยครับผม โอ้โหลาบเป็นหน้ากองฮะ แล้วแรมเพจนี่มันเป็นฮีโร่แก๊งด้วยแล้วทำไมถึงอยู่ๆก็จะเอาตัวนี้มารีวิวอะเพราะว่า มัน มันยังไงมันไม่เก่งนะ
เอ่ออวตารนี่มันหายากไงก็ตอนนี้นึกออกตัวนี้ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนแนะนำก็แบบว่าคิดออกแล้วแบบไอ้นี่แหลมากเลยคอมเมนต์ด้านล่างเพราะบางตัวผมก็ไม่รู้เว้ย
อืม
เนาะเพราะว่าอวตารแม่งเป็นแบบพันสองร้อยพันสามร้อยตัว
ใช่ เอาครับผม
นะฮะเราก็จะจับเฉพาะตัวที่แรแรเน้นๆมา
ใช่ครับผม เอาเป็นว่าคุณผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมแล้วก็กดติดตามด้วยนะเพื่อเพื่อจะของโยกนะทุกคนไม่เกี่ยวนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเมื่อเมื่อเราลงนะครับผมและตอนนี้นะฮะเราอยากจะรู้ว่าอวตารตัวไหนที่คุณผู้ชมชื่นชอบนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าแบบตัวเนี้ยมันคือตัวที่สุดแล้วของผมอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าตัวนี้แหละค่ะมัน มันคือที่สุดของหนูแล้วค่ะ คือแค่แค่เนี้ยเราเราเลือกเราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาไหน
<laughs> ง่ายนะ
รอรอเล่นนะครับผมรอเล่นรอเล่น นี่คือเราต้องฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับผมคุณผู้ชมฮะ อือ ไป เมื่อไหร่จะได้ขึ้นบ้านเนี่ยรู้สึกว่าจะเหมือนจะแพ้เลยคุณผู้ชม ทีเดกับบอบีนี่คือโคตร hard carry เลยนะ ยิ่งกว่าเรวินนออีกนะทีเดเนี่ย โหมาเป็น วิงโบครับผม เราเอาคองของเราก่อนนะตอนนี้ ช่วยๆกันตีฮะ แหมแล้วพีเดอยู่ไม่ไกลครับผมตอนนี้อยู่ไม่ห่างอยู่ไม่ห่าง ถ้าถ้าดูไม่ผิดนี่คือไนท์ฮาวกดเห็ดเหรอ ไนท์ฮาวกดเห็ดเหรอ โอ้ยชิบหายแล้วเราจะไปไหนเราหนีก่อนนะผมไปแล้วไปแล้วเหลาไปแล้วเหลาวาร์ปกลับบ้านเลยครับผมไม่สู้แล้วฮะใครอยู่ก็อยู่ไปเนี่ยบอกแล้วว่ามันไม่ไหวเพื่อน ต้องรีบขึ้นแล้วล่ะ อาจจะต้องรีบขึ้น barrack นะครับผม ถ้างั้นถึงแพ้เลยนะ เอาแล้วไงเปเปิลกับทางด้านของไนฮาวครับผมตอนนี้ฮะยืนกันอยู่ นี่ครับผมแล้วเจาะสู้เอาเด้ทูคิงไปเด้ วัดคิวครับผมช็อตนี้ต้องมาแล้วครับผมไนฮาวต้องไอไดเลชั่นนะเพื่อนนี่ไงบอกแล้วไงไอฮาวมันของจริงอะเพื่อน
เอ อ ฝากความหวังไว้ที่เขาได้อยู่
เออ
ไม่งั้นไม่ไหวนะ เมื่อกี้ถ้าในเฮาไม่ได้คิวแบบเนี้ย แพ้เลยนะเว้ยเสียของ
เออ ใช่เอาว่ะ โอ้โหสุดจัดครับผม
หมดเลย เกมนี้ <laughs> เหมือนชงมาชง
อะไรนะ
เหมือนมาชงให้ไงไม่รู้
หมองหมองเลยครับผมหมองครับตอนนี้หมองครับหมองค้ำครับผม ต้องการเอ่อสปอนเซอร์เป็นพวกสมูทอีนะครับผมอ๋อลืมไปสมูทอีนั่นทาตีนนะครับผม
เอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นนะ
นี่นี่นี่เรา อัพรองเท้านะ ดู damage นะ เห็นนะ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม ก็ไม่เยอะเลย สามสิบหก
แปดเปอร์เซ็นต์ เอง แปดเปอร์เซ็นต์ เองคือ ก็
อืม
ก็นิดนึงอะ ก็คือปรับลงมาเยอะพอสมควร
ใช่ เอาละครับตอนนี้อีกทีมน่าจะแบบว่าปวดหัวกับไนท์ฮาวพอสมควรนะเริ่มเกิดแบบหนักมากครับผม อือหือ โหดโหดครับผมตอนนี้ที่สำคัญเลยคือถ้าไนท์ฮาวเกิดขนาดนี้นะครับผมอีกทีมนึงอาจจะออกไอมาแก้นะแต่ว่าไม่แน่ใจครับผม แต่ว่าอีกทีมก็แก้ไนท์ฮาวนะ แต่เขาไม่ได้แก้โดยการออกชังเกิลเฮดอะครับผม นั่นหมายความว่าไนท์ฮาวยังเล่นสบายอยู่นะ สักหน่อยดีกว่าสักหน่อยดีกว่าไป ขึ้น barrack ดีกว่าจะฟาร์มอีกนานเนี่ยเพื่อน
ฟาร์มที่ไหนใครเขาฟาร์มกันดูอยู่บ้านก่อนแล้วนี่
เออดูไนท์ฮาวดูนี่ไปถึงแล้ว โอ้โหเข้าระยะประชิดครับผมช็อตนี้ครับผมเราเก็บตกด้านหลังดีกว่านะฮะเราถนัดเลยครับผมนึกว่ากาละแมเก็บตกมาแล้วจ้านี่ครับผมเก็บไปหนึ่งครับเราด้านหลังครับผมสับกันอยู่ผมไนท์ฮาวทุบไปหนึ่งครับผมเราตบตบบอบิดตบบอบิดบอบิดบอกว่ากูวิ่งหนีแล้วย้อนกลับมาก่อนแล้วนี่ครับผมเป็นเดวเลอร์เก็บคิวไปฮะแล้วไนท์ฮาวยังอยู่ผมเจาะแรงเจาะรุนแรงเจาะรุนแรง เอาเด้ เอาฮะน่าจะจบแล้วแบบนี้รีบขึ้น barrack กันเลยฮะ จี พี เอ็ม นี่พยายามจะขึ้นหลักพันให้ได้เลยฮะ อือ โหรีบรีบตี barrack เลยตอนนี้รีบเหลา barrack ฮะ โอ้โห นี่คือดัตเผื่อ The Dark Lady เหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นเขาวิ่งมาตรงนี้แต่เขาวิ่งลงไป
อืมอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนนั่นแหละ
เออ
ล่าปะล่ะล่าปะล่ะแม่ไม่ไหวครับผมเลเบนอร์ถึงขั้น Jungle Head ตีบ้านนะฮะ แม่เปเปิลเขาก็เกิดแล้วไงเราก็มาตี barrack ตรงนี้นะขออภัยไม่ใช่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
barrack เป็นป้อมนอกก่อนนะเราจะ Dark Lady เข้ามาผมโอ้โหแล้ว hook ไปนู่นนะผมคิวเองดีกว่านี่ไง แม่เอาเด รีบ end ดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวมันจะจบเกินไป เดี๋ยวมันจะหมดเดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะ มันจะหมดยุคทอง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาฮะยังไงดีครับผม เฮ้ยเฮ้ยพีเดแม่โอ้โหแล้วมาสองครับผมมาสองดีกว่าไม่มานะ อือหือเราก็ไปเอาคองเขาดีกว่านะครับผมเพราะตอนนี้เขาก็เกิดกันหมดแล้ว ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม คือนี่นี่คือน่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วถ้าเอาเออโล่บล็อกออกนี่ออกอะไรดี
โลบล็อกเอามือฟาร์มออกก่อนแล้วกันอ่ะชิ้นนี้อาจจะเป็นเกาะกระดูกก็ได้เกาะกระดูกนะอันนี้ก็ทำให้เราตีเร็วขึ้นถึกขึ้นเนาะ แล้วก็ชิ้นนี้อาจจะออกมาเป็นเกนจูโร่ มาสำหรับการแก๊งนะฮะ
อืม อ้าวแล้วเจอครับผมตัวสำคัญด้วยฮะช็อตนี้วิ่งมาแล้วครับผมล็อกล็อกหนึ่งทีผมในฮาวเจาะหลับเลยฮะ อือหือ ทีเดียวเกินพอผมตอนนี้ ต่อปะล่ะต่อปะล่ะก็มาดิครับผมอือหือยังไงไปไหนเลยไปเบิ้ลแหม พี เค หนีเลยฮะแล้วตรงนี้ผมคิวไปอีกหนึ่งตัวฮะ เฮ้ยขึ้น barrack ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมมันก็ยังมีหอยนะโอ้แรงนะหอยโอ้โห หยาบคายที่สุดแล้วครับผมช็อตนี้ผมเปเปอร์ stun หนึ่งทีผมแล้วโดนยกลอยมาเลวนอปาไม่โดนผมแล้วล็อกตัวนี้แต่ไม่ทันนะผม
โอ้
ละลายแล้วครับแล้วก็
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ซื้อมาแล้วก็ พี เค เอ้ยขออภัยพุ่งมาแล้วนี่ผมน่าจะตายเรียบร้อย หมดอายุ หมดอายุราชการ
เฮ้ยน่าจะเอ็นได้เลยนะเนี่ย
ขึ้น barrack กันเลยฮะ น่าจะปิดปิดบัญชีแล้วตอนนี้ จี พี เอ็ม นี้ยังไม่ขึ้นพันนะครับผมขาดอีกประมาณห้าสิบ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ต้องเอาหน่อยแล้วต้น อีกห้าสิบนะครับผม Rampage เราจะ จี พี เอ็ม ขึ้น หนึ่ง พัน นะครับผมตอนนี้
Legion Barracks has been destroyed.
เราได้มาสิบแปด
A Legion Barracks has been destroyed.
คิวตายสองนะผมแอสซิสสิบสี่นะฮะ ก็อย่าลืม กดไลค์กันด้วยนะครับเรื่องมา โอ้ย
A Legion Barracks has been destroyed. A Legion Barracks has been destroyed.
ได้มาสองโอ้โหแล้วฮุกแมนด้วยช็อตนี้โอ้โหในฮาวช็อตทีจะตายเลยฮะ เรียบร้อยครับผมแล้วเป็น Immortal จากไนฮาวด้วยนะฮะ แม่เอาเดเอาเรื่องกับเขาจริงๆฮะ ไป ล่าต่อครับผมอีกทีนึงก็ไม่คอนนะอาการมันเป็นยังไงวะฮะ
เออ ใจเว้ย carry เขาก็เยอะไงมีพีเดเดอะดาร์กนะวอลบีดสาม hard carry นะเว้ย
เออ สู้ไงขัดขืนไงไม่ชอบเลยเด็กขัดขืนเนี่ยเดี๋ยวเราจะ จัดคาร์บอให้ชมนะผมผู้ชมฮะแต่ที่มันต้องจัดหนักๆฮะ อือหือจะถามว่าเรานี่ถึกไหมเราไม่ไหวนะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วฮุกเปเปิลมาช็อตนี้ stun ไปหนึ่งทีผมแล้วโยนยกลอยไปหนึ่งที พีเดบอกว่า อยู่ในแนวหลังโอ้โหแล้วมากับหอยครับผม เราเดินหนีออกมาก่อนฮะแล้ววิ่งวิ่งนี่เลยครับผมไปแล้วฮะโอ้โหนายฮาวบอกว่ากูเจาะเองไม่ไปแล้วก็ได้ครับผมนายฮาวเก็บ quad kill ฮะช็อตนี้ อือหือ ลำพังนายฮาวตัวเดียวเกินพอว่ะต้น
Destroyed a Legion tower.
ไม่ต้องมีมึงแล้วมั้ง แต่ว่ามีต้นเกมก็ยังดีนะฮะ เราเหมือนได้แค่ช่วงต้นเกมนะผม late game มาเราจะแบบเอออย่างเงี้ยแหละฮะ ทำอะไรมากไม่ได้นะ ก็จะอ่อนๆหน่อยฮะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เพราะ damage เรามันไม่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 สุด
A Legion barracks has been
เนาะ
มันตัดมันเป็นตัวตัดจังหวะเว้ย
destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
จริงๆอะ Rampage อะไม่ได้เป็นตัว kill ไงแต่แค่ต้นเกม damage มันแรงใช่ไหมมันมาจาก
อ่า
skill แรงจาก skill นะก็เลย solo queue ได้แต่ถ้า late game มาอยากให้แรงทำได้ไหมได้ครับผมไม่ยาก แรงได้ออก critical อีกอันหนึ่งถุงมือออกนะเออเนี่ยแรงแล้ว
โอ้ย ดับทองมาครับผมผู้ชมฮะ เอาแล้วเราวับกลับบ้านทำไมอ่ะ
เลือดไม่พร้อมเลือดไม่พร้อมรอเลือด
อ๋อเดี๋ยวค่อยพุ่งไปใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาครับนี่เราต้องล็อกใครสักคนหนึ่งก่อนไหม ต้องล็อกตัวที่คิดว่าไม่ตายอ่ะ โอ้ไม่น่ามีครับผมช็อตนี้ครับไม่น่าจะมีฮะ เอาตัวไหนดีวะที่ไม่ตายเนี่ยเออ ไม่มีนะฮะ
หายหมด ไม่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 ตายสักตัวฮะตอนนี้เพราะทีมกูตายหมดแล้วฮะ
โอ้ยเรามาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆวิ่งมาก่อนนะ เราไม่ล็อกมาวะแล้วเราก็หยุดแต่อะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเดินเสียเวลา
ไม่ไม่เดี๋ยวมัน cooldown ไงมันจะติด cooldown
อืมโอ้โหโดนแล้วครับผมช็อตนี้ครับอย่าเลยนะอย่าเลยนะเชื่อสิโอ้โหชิบหายแล้วครับผมนี่ครับผมตบ dark ก่อนฮะดาบทองยังอยู่นะคุณผู้ชมฮะใจเย็นนะผมอาจจะตายได้นะผมอันตรายอย่างนี้ยวดควรเก็บให้ไกลมือเด็กทุบหนึ่งทีนี่ครับผมแล้วตบช็อกนี่ครับผมเก็บไปได้สองตัวสามตัวแฮตทริกฮะ ช็อตนี้ไป เฮ้ย quad kill สักหน่อยไป quad kill สักหน่อยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เกิดยังไม่เกิด
เกิดแล้วเปเปิลน่ะ
เออเนี่ยเห็นแล้ว
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละเปเปิลยกมาครับผมบินบินมายกหนึ่งทีแล้วหลอดเซลฟี่ทุบหนึ่งทีแล้วเราขอวิ่งหน่อยนี่ผมแล้วตบเก็บไปหนึ่งครับผมเป็น quad kill บ้างแล้วต้นอีกตัวหนึ่งต้นไอ้ไนเลชั่นของเราบ้างต้นจัดหนักพีเดเกิดแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนใส่หนักครับผมเพื่อนใส่สุด
อุ้ยเบรกเมล
โอ้ย
กูต้องกลับอ่ะ <laughs> ลบว่ะ
เอาเป็นว่าเราได้แค่ quad kill นะครับผมเกมนี้นะฮะก็ยี่สิบสองตายสอง assist สิบเจ็ดนะครับผมหวังว่าจะมีความสุขกับคลิปนี้นะถ้าเข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ครั้งหน้าครับผมดูสลาย
<laughs>